เคยสงสัยกันไหมว่ากิจกรรมยามว่างของ LGBTQ คืออะไร คลิปนี้สายลับจับเป็ดมีคำตอบ จากการสำรวจในปี 2022 โดย LGBTQ Community Survey เขาพบว่ากิจกรรมยามว่างที่ LGBT ส่วนใหญ่ชื่นชอบมีความหลากหลาย และเน้นไปที่การเชื่อมต่อกับชุมชน และการแสดงความเป็นตัวเอง อันดับหนึ่งที่ได้รับความนิยมสูงสุดก็คือการออกกำลังกายอย่างเช่น เข้ายิม เล่นโยคะ เต้น ซึ่งนอกจากจะทำให้ร่างกายแข็งแรงแล้ว ก็ยังเป็นกิจกรรมที่สร้างความมั่นใจ และยังเป็นที่ที่หลายคนในกลุ่ม LGBTQ ได้เป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่ อีกหนึ่งกิจกรรมที่ฮิตไม่แพ้กันเลยก็คือการเข้าร่วมอีเวนต์แล้วก็ปาร์ตี้ โดยเฉพาะกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับ LGBTQ เช่นงาน Pride หรือว่าอีเวนต์เฉพาะกลุ่มที่ทำให้เขาได้มีโอกาสพบเจอกับเพื่อนใหม่ แล้วก็ยังมีกิจกรรมที่เน้นความสร้างสรรค์แล้วก็เน้นความสงบด้วยนะ อย่างเช่นการอ่านหนังสือหรือว่าการทำงานศิลปะ ที่เปิดโอกาสให้คนกลุ่ม LGBTQ เนี่ยได้แสดงออกถึงความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ได้เป็นตัวของตัวเองด้วย จะเห็นได้ว่ากิจกรรมยามว่างของกลุ่ม LGBTQ เนี่ยมีหลากหลายมากๆ ทั้งการออกกำลังกายเข้าร่วมงานปาร์ตี้ แล้วก็กิจกรรมเชิงสร้างสรรค์อย่างเช่นอ่านหนังสือหรือว่าทำงานศิลปะ แต่ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือกิจกรรมเหล่านี้ทำให้เขาได้พบเจอเพื่อนใหม่ๆ และก็เสริมสร้างความมั่นใจให้กับตัวเอง และได้เป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่ แล้วคุณล่ะมีกิจกรรมยามว่างอะไรบ้าง คอมเมนต์มาแชร์กันหน่อย